สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพานั่งเรือเข้าในเมืองเด้อจ้า พาไปเลาะชมบ้านเมืองเพิ่น เบิ่งแหน่พี่น้อง ประเทศนี้ตั้งอยู่กลางทะเลคักๆ บ้านเมืองเพิ่นตั้งอยู่ในแม่น้ำในซอกในซอยมีแต่แม่น้ำมีแต่อันน้ำ มาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นนำกันพี่น้อง มีแต่หม้องงามๆ อันเดี๋ยวนี้นั่งเรือเข้าไปอันฝั่งทางในเมือง อันใกล้สิถึงอัน ขนส่งเพิ่นแล้วพี่น้อง เรือเพิ่นก็แล่นไปถึงขนส่งสถานีรถไฟใหญ่เพิ่นเนาะ Amsterdam สถานีเพิ่นงามงามกว้างกว้าง อันลอดสถานีรถไฟเพิ่นไปนี่ก็เป็นฝั่งในเมือง สิพาไปเลาะเบิ่งฝั่งในเมืองเด้อจ้า ในบ้านในเมืองเพิ่น ตึกราบ้านช่องเพิ่น มีแต่อันงามๆ ไปเลาะเบิ่งนำกันจ้า เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องจักรยาน เมืองนี่เมืองจักรยานเด้อ เขาเจ้ามักปั่นจักรยาน เบิ่งหม้องจอดจักรยานเขาเจ้า ฝั่งทางนี้ก็เป็นฝั่งในเมืองเพิ่นเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ ขนาดในเมืองเพิ่นเดะนี่ บ้านเมืองเพิ่นตั้งอยู่กลางทะเลคักๆเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ท่วมเขาเจ้าเดะ ขนาดเขาเจ้าตั้งกลางทะเลก็ได้ แต่แม่นเขาเจ้าเก่งคัก เขาเจ้ามีเทคนิคดีคัก บ้านเมืองเขาเจ้าน้ำบ่ได้มาว่ามาท่วมบ้านท่วมเมืองคือประเทศไทยเรา เบิ่งแหน่พี่น้องมาพ้อเกิบ เมืองนี้สัญลักษณ์เด้อพี่น้อง รองเท้า เห็นอยู่ไสก็ลอง เบิ่งแหน่ในเมืองเขาเจ้าก็จุ้นจ้าน คนคือบ่ได้ล็อกคือบ่ได้มีอันโควิดโคหยังนี่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปิดปากปิดคอคืออันทางเราเดะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นเปิดแล้วเบิ่งมาพ้อชีสก้อนใหญ่พี่น้องสิไปซื้อชีสไปฝากยาย ก้อนบักใหญ่ เดี๋ยวสิเข้าไปในร้านเบิ่ง แน่ล่ะมีแต่ก้อนใหญ่ๆโพเวอเพเวอยู่ว่าแม่นดอกผึ้ง แหน่ก้อนชีสพี่น้องชีสแข็ง กินแล้วอ้วนดีดีเบิ่งแหน่พี่น้องสถานีรถไฟเพิ่น ตึกเพิ่น ดาดฟ้าเพิ่นมีแต่งามๆ เบิ่งแหน่ ไปสิพาเลาะเข้าไปข้างในเด้อจ้าเลาะเบิ่งอันชมวิวชมภาพไปนำกันจ้า มื้อนี้ก็อากาศดีดีจ้า อากาศก็เป็นใจ ให้เลาะย่างเลาะชมบ้านเมืองเพิ่น อันบ้านเพิ่น เมืองเพิ่นมีแต่ตึกงามๆพี่น้อง เบิ่งเลาะไปเลาะมาก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย สิย่างเลาะพาไปเบิ่งอีกสิถ่ายรูปอัน ไปอีก แล้วจั่งสิโค้งไปกินข้าวพี่น้อง เห็นร้านอิตาลีไว้หั้น เดี๋ยวสิเลาะโค้งไปกินข้าวแล้วก็สิไปแวะเบิ่งร้านเอเชีย มันมีร้านเอเชียอยู่ร้านหนึ่งเขาเจ้ามีของขายอิหยังแหน่ ว่าสิเข้าไปเบิ่ง แหน่พี่น้องบ้านเมืองเพิ่น กินข้าวอิ่มแล้วมีแรงย่างต่อพี่น้อง ย่างไปต่อสิพาไปเลาะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง พาไปเลาะเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ บ้านเมืองเพิ่นกว้างใหญ่คัก งามคักพี่น้องเอ้ย อันว่าสิล่องเรือกลับ ก็ยังบ่ทันได้กลับดอกเลาะเบิ่งอีกซะก่อน เลาะไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเห็นพระกระจายตั้งอยู่ คือสิแม่นร้านอาหารจีนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกฝั่ง สิพาไปเลาะเบิ่งเบิ่งแหน่พี่น้อง ในบ้านในเมืองเพิ่นมีแต่คลองน้ำ อันนี้อันก็มีเรือบริการ ล่องแพเด้อพี่น้อง ขี่เรือรอบๆเมืองชมเมือง นี่ล่ะเรือเขาเจ้า ผู้ใดอยากนั่งเรือ ชมรอบเมืองก็ลงเรือได้ อันบ่ลงดอกสิย่างเลาะเอา สิย่างเลาะไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปเลาะเบิ่งนำกันอีกฝั่งจ้า เบิ่งแหน่พี่น้องเขาเจ้าล่องเรือ พวกวัยรุ่นเหมาเรือ เป็นลำ
Weißt du, was das ist?
เมืองนี้เขาเจ้ามีหม้องให้สูบ
Smokeboat.
กัญชาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
Weißt du, was es da gibt?
เขา เจ้ามีร้าน
Was schätzt du denn, was sie rauchen?
มีช็อป มีเรือให้เช่าผู้ใด อยาก ดูดกัญชาสูบกัญชา
Ja, was schätzt du denn, was sie rauchen? Ja, Haschisch.
มีเรือส่วนตัว เช่า
Ja, du darfst ja.
พากันสูบอยู่ในเรือ เป็นล้านก็มีพี่น้องเอ้ย แม่ข้อยมาพ้อแม่ใหญ่ ข้อยมานั่งเซาเมื่อยกับแม่ใหญ่ ย่างหลายก็ขาลอยพี่น้อง เซาเมื่อยจักต่ออีก ย่างต่ออีกพี่น้องเอ้ยจะแม่นกว้างคักใหญ่คัก ไปเลาะเบิ่งนำกันจ้า พาไปย่างเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งแหน่เรือ แพเรือแพร้านอาหารจีนพี่น้อง ลำบักใหญ่เดี๋ยวสิไปถ่ายรูปใกล้ๆร้านเพิ่นบักใหญ่เลยร้านอาหารจีน เป็นบุฟเฟ่ต์ สิพาเลาะกลับพี่น้อง เบิ่งแหน่ใต้สถานีเพิ่น มาเลาะเบิ่งสถานีรถไฟเพิ่นขนส่งเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย กว้างกว้าง ย่างกลับไปกลับมา จำทางออกก็บ่ได้เลาะหาทางออกทางกลับเมือ ลอดออกไปนี่จั่งสิไปเห็นท่าเรือ สิไปลงเรือ ลงเรือนั่งเรือกลับโรงแรมพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่งแหน่ล่ะท่าเรือเห็นแล้ว เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเซาเมื่อยก่อนเรือบ่ทันได้ออก นั่งท่าเวลาเรือออก เรือมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพากลับ เดี๋ยวสิพากลับ อันนี้ล่ะโรงแรมพี่น้อง เรือใหญ่ๆนี่ล่ะ พักอยู่นี่ล่ะ แพงแพงห้องน้อยๆบ่สมราคา เพราะว่ามันแพง อยู่ไสก็แพง มันก็ต้องจำเป็นได้พัก เรือใกล้สิถึงฝั่งแล้วพี่น้อง เรือจอดฝั่งแล้วก็สิย่างอ้อมไป อันพักในโรงแรม โรงแรมเรือนี่ล่ะ เรือใหญ่ๆจอดอยู่กลางแม่น้ำนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งห้องพัก สิพาเข้าไปชั้นดาดฟ้าอยู่เทิงเรือไปเบิ่ง เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วยังแดดอยู่ มื้อนี้อากาศดี 2 ทุ่มสิ 3 ทุ่มแล้ว ยังแดดยังบ่ทันได้มืดอยู่ เดี๋ยวเรือสิจอดท่าแล้วพี่น้อง เบิ่งโลเหมือนเรือเทียบท่าให้คนลง คนใหม่สิไปก็รอขึ้น คนมาแต่ในเมืองก็สิลงจากเรือ
Ja.
เดี๋ยวสิพาเลาะขึ้นไปอันห้องพักไปเบิ่งอัน
Ne.
อยู่ทางโรงแรมเรือเด้อจ้า ขึ้นไปเบิ่งโรงแรมนำกัน
Das ist aber unordentlich, die Küche. Mit Halfpipe.
เบิ่งแหน่บรรยากาศพี่น้อง 3 ทุ่มกว่าแล้วเด้อนี่ 3 ทุ่มกว่าวิวกลางคืนพี่น้องงามงาม เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเที่ยวหม้องหนึ่งอีก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้า หวัดดีจ้า